เมื่อสูงค่ะพี่น้องวันที่อะไรเราตักกันในวันที่สิบสามเดือนพฤศจิกายนปีคริสต์สองเฮงสาวสี่ค่ะ เมื่อได้เอาคำออกมาลองตรงวง อำนั้นก็ ในสังคม เฮสังลาเนี่ย ข่าวว่านการเมืองอุบมาปียาวข่าวหึงถึงมายามอยู่ ในได้เฮาคำออกมาลองวงสังขาห้า เยาก็ลอง The Icon Groups อันเป็นชื่อเสียงลือดังอยู่ในเมืองไทย เฮสังลาไล่ดอกเหรียญชื่อในกำนีมาต่อใดใครนี่พี่น้องเฮาค่ะเวกาวันต้าในเฮามาอุปลองพาเหลืองสั่งการสุกไปยามอยู่ใน ในเมืองไทยมีจื่อห้องว่า อาจารย์เบียร์ นะ มีสลาก็หนึ่งมีปัญญาตั้งหูเสียงก็ได้ลองข้อสั่งความสอนของพุทธคำพระเป็นเจ้า เฮ็ดสางเนี่ยมันเจ้ามาสอน เอาความสอนพระเป็นเจ้าในสี่สิบห้าปับ สี่สิบห้าปับในอันเป็นตะเปพลาเหมือนหนังอานนท์ เขาเตรียมไว้หมายไว้พระเป็นเจ้าสั่งหังสอนหัง ปอกเอาข้าเอานิพพานกว่าใน อันเป็นตะเปพลาให้เอาพอสั่งความสอนดีจะในใจกว่าสอนเมืองนั่นเมืองในตีนั่นตีใน ปีนอทั้งหลาย กำไรไทยเขาห้องว่าพระไตรปิฎก เอาในเสด็จกว่าสอน อันชื่อเสียงลือหลังแลกัดเขียนโรงเรียน คู่ เอามาสอนคนบ้านคนเมืองเนี่ยเขาเขาอาจารย์มี อะไรคนเมืองก็เกี่ยว ย้อนทั้งหลายเอาความสอนตี้ๆของพระเป็นเจ้าในสี่สิบห้าปับนั่น สิได้มาสอน ยามเดี๋ยวถึงคือลาน อันหันลีก็มีอันหันลีก็มี ปีนอทั้งหลาย อันนำหันลีนั่นในก็ย้อนว่ากว่าตุ้มตื้อไล่ให้ได้ไล่สร้างของสังขาววุนเจ้าตีมกว่าเนื้อเสียนตั้งพุทธคำพระเป็นเจ้า มันเป็นอย่างนั้น ความซื่อแน่ มันเด่มบ่หลีหูกะหือ ป้อลองตีเสมาลาได้เขาก็บ่เกี่ยว ปีน่าอะไร เมื่อนังเจ้าปู่ เมื่อนังเฮาคาห้องอาจารย์สารคัด มันเจ้าลาว่าจังหือ คนเมืองว่าถามว่า วันดีวันทุนวันเมียดนั่นวันไหลเฮาคาดีมีวัน สิได้สารคัดก่อเรื่องสุดมาก็ขามเป็นบุญเจ้า เจ้าปู่เฮาคาวันไหล เจ้าปู่จิกที่ว่า หลวงเมียไอ้ หลวงมีกุลไงมั้ยวันนี้มันพิษเผลอมีกุลก็เลี้ยวอะไรความซื่อที่ไหนเนี่ยลองเตมันได้เป็นอันจีใจคือเข้ม เวีย กวนเฮาคาเนี่ยมันถูก เฮ็ดให้กู เฮ็ดให้ยุ่มแล้วตั้งพิษพิษเอาไว้เลย ปอปอกอะไรมีมา จะไล่เก่าปืนเก่าย้อมอย่างไร ความสื่อบางเรื่องเนี่ยเป็นอันจีใจไว้กัน มันได้ถ่อมอยากวินึงพอไว้ใจกว้างๆถ่อมด้วย เออแม่นะมา อำโลเมียไอ้วันเนี่ย โลมีกุลเนี่ย นะ บ้านมีมันจะกุลเดียว แต่แม่ท่าเนี่ยพี่น้องค่ะวนเลยเนี่ยในใต้เฮาค่ะก็ยังมีคนสอนนี่ มันแม่นจีใจกับตีเสียงไปแค่ละ เวลาเราเมืองไทยอาจารย์เบียเนี่ย ออกมาตอบลาดว่า ในปืนพระเป็นเจ้าอยู่เดี๋ยวนี้ก้นเมืองมีภาหลายที่สอน ข้อสั่งความสอนพุทธคำลาเป็นเจ้าสังฆะ จันผู้ใหญ่ ก้วยน่ะผู้เดียว มาสอนผิดผิดเอาไว้ ผิดน้ำทุนป้อเอา พระไตรปิฎก สี่สิบห้าปับอันตะเปพระเตรียมไว้ อันมุนเจ้าเขามาสอนเนี่ย อันฝึกมันได้มีเอกอะจะว่ามันได้ผิดทั้งหมด พอมีคนอันมีน้ำกัดตั้งเขียนลงเนี่ยแสดงมาสอนพวกไหน ปีหน้านะ ก็เลยมีคนเก่าก็มีมีคนยากก็มีย้อนหลังเนี่ยมันก็ยากตากิน ลายเหตุลายสั่ง เออเจอในมันมีไว้ พอมีคนเรียก ก็ใครมีคนสีพอมีคนหู้ก็ใครมีคน ยาอย่างนี้สภาวะเมืองโคงกลางก็เป็นอย่างนั้น เมื่อปานพระเป็นเจ้าแน่ ก็ละมา พี่น้องค่ะได้ด้วยกัน ใต้ห้องเทวตา ไทยห้องพระพุทธเจ้าและเทวทัต เทวตาได้จอมยาจอมเก้าพระเป็นเจ้า เออปองมาหลังอันดีได้อันให้มันกูกันมาเลย แม่นฮะตื่นสุดก็พระออกมาลองปีกว่ากันนะ พุทธคำพระเป็นเจ้านั่น อันสอนเนี่ยมันเมียนจีใจกูขอ อานนท์เนี่ยอานนท์เตรียมไว้หมายไว้ มีอยู่วันหนึ่งปีนอนอะไร ตะเปพลาแห่งป้าหนึ่ง เปิ้นทางเรียกมันน่ะ กว่าตุ้งซ้อม เปิ้นลาเปิ้นป้องเปิ้นทางเรียกที่นั้นเรื่องไหนป้อกจ้าก็สารเนี่ยที่นั้นที่ไหนนี่แหละ ขึ้นว่าอะไรที่สูง มันเจ้าก็เย็นอะไรก็ไม่อันนี้เป็นตะเปพลานะ สารขึ้นว่าที่ปลายไม้คน เออมันเป็นใช่ไหม เพื่อสารขึ้นกว่าให้ลงมาขึ้นเอาบ่ไหนก็ก้นวันก้นเมืองที่นั่นก็อ่อนกันคุบก้มน้อมไว้อยู่ย้ำนับถือที่นั่นที่ไหน เลื่อนสุดมาเจ้าป้าในปะหาพระเป็นเจ้า พระเป็นเจ้าลาตีตะเปว่า ความถูกต้อง ถูกทำลายลงแล้ว ต่อไป เขาจะเชื่อตัวบุคคล ปอมาหังล่ะ ลองมันเมียนเนื้อทำพลา ถูกย่าเหลียว สืบสีนั่นโตกว่าใน เปิ้นเดกะยุ่มย้ำเจ้าป้าหรือป้าหนึ่ง อ่ำใจข้อสั่งความสอนของพระเป็นเจ้า พระเป็นเจ้าต้องได้ลาดว่า เจ้าสางก็หลีวุนจ้างก็หลี เจ้าเลยก็ย่อ ป้อกว่าลาดว่าเจ้าเก่า สานได้เออเจ้าเก่าเมียได้เจ้าเก่าจ้า เจ้าเก่าหายตัวไรเออ ไม่ใช่สิทธิ์ของเรา อ่ำใจตะปีตะปังพระเป็นเจ้าเป็นกุนนอกเถียว ปีนอกทั้งหลาย เออมันเป็นเช่นนั้นค่ะ กวนเจือนมีปัญญาตั้งหู้อัน รู้อ่าน ปรับติข้อสั่งความสอนที่ๆของพระเป็นเจ้าเนี่ย ป้อหมุนเจ้าข้อปุ๊บเนี่ยมันเป็นด้านหันถึงสุนตัวฮะ อ่ำนั้นก็มันเอาในสี่สิบห้าปับ พระไตรปิฎกนั่นเสมาสอน มันหู้กับเดียว หมุนเจ้าป้าเนี่ย ข้อมาแล้วก็เอางานลายงานโหลเอามาก่อค้อนจอก รู้ไรรู้ซึ่งนั้นรู้ไรต้านซึ่งนั้นได้ขึ้นมือนิพพานได้ซึ่งนั้นซึ่งไหน เป็นตั้งหันถึงสุนตูห้าเป็นข้อสั่งความสอนพระเป็นเจ้า ในสี่สิบห้าปับนั่นสิมาสอน ก่อนเฮียนหูหู้ ก่อนนำเฮียนหู้เลยบุญเจ้าว่าหือก็มันกึ่งหูเสียถอมเดินไป เออก็ไหน พี่น้องทั้งหลาย เฮายุ่งยำทางศาสนาเฮาเปลี่ยนหัง เฮาหลงหูเงากันก่อน นะ กูก็ถามว่าอ๋อเฮาคาในยุ่งยำกึ่งพระเป็นเจ้าเฮาในศาสนาศาสนาพุทธะค่ะอ๋อ ป้อเปลี่ยนนั้น โลยุ่งยำนับถือข้อสั่งความสอนพระเป็นเจ้าเมียนตัวใจ กูก็เลยว่าเออใจเดียวเนาะของเฮาเป็นศาสนาพุทธรู้ เอออันบุญเจ้าวางป้ากว่าสอนเนี่ย มันผิดนำนะ เออเขาว่าหมู่เจ้าในเมืองไทย นะหมู่เจ้าในเมืองไทยได้มีกวนทัศน์ หมู่เจ้าในเมืองไทยอ่ะ ผิดนำนะ เอาตั้งหันถึงศูนย์ตัวมาสอนเนี่ย อำใจความพระเป็นเจ้า ที่ใดก็มันมีไว้ พอเอาความส่วนตัวมาสอนพวกไหนเนี่ย ตะกามันก็หู้อยู่หุ่นเจ้าก็หู้อยู่ นะนาย ขาวเนี่ยนายสินเนี่ยหู้อังเผิงมัน อำรุสอนกันก็ไรป้อตั้งทันถึงส่วนตัวละ กวยเฮาเฮา ปองใจอยู่แต่สิว่าเฮาเกื้องหังเอ อ๋อศาสนาพุทธะพระเป็นเจ้า ป้อนนั้นได้หลูเป็นข้อสั่งความสอนของพระไว้ มันได้เป็นที่ไหน พระเป็นเจ้าลาว่าการหลู่การต้านขึ้นจ้องลองหมอกเฮ็ดสังกะย่อง กู้สู่ด้านนี้นั่น สองมันไล ฮะ มันจะว่าได้ไลหูปากติ ตานตานยายาอำไลก็ว่า กวยกา ก็เลยเฮ็ดจอมหนังพุทธคำพระเป็นเจ้าสั่งสอน เอาข้อสั่งความสอนของพระเป็นเจ้า เย่าก็ยุ่มยำนับถือเฮ็ดจอมอันนั้นในกู้สู่ใหญ่ที่สุดอ่ะ ปีหน้าทั้งหลาย เมื่อหนังปานาทินากาเมมุสาสุรา เผยเฮ็ดไร ศีลได้เผยเฮ็ดไร เป็นอันหยาบของหลายๆเนี่ยพระเป็นเจ้าปันไว้เนี่ยก้อยกับเผยแก้งกำไรเนี่ยเป็นรองดี นั่นใช่ล่ะ เออเมื่อหนัง ปานาธิปาตา ห้ามฆ่าสัตว์ อย่าตัวใจเพื่อนตาย เพราะมันก็กลัวตายเหมือนเจ้า กว่าวัวควายตายเนี่ยจะไม่กูตายฮะมันกูตายอ่ะแล้ว กวนแล้วจะกูตาย เออมันเป็นอย่างนั้นอันนี้ลองศาสนาสอนกัน ปีนอทั้งหลาย อาทินนาฐานาเนี่ยมันปองมาข้างลา การลักคู่ของ เขาหรือว่าดีปองกันจอมนะ การลักคู่ของเนี่ยมือหนังก็ลึง มันอยู่เฮือนให้มือให้มีผ้าเล็กไหลวะเนี่ย กาขยื่มเดียว นะ มีพลาหรือขิงพลาวะพลาเล็กไหลใครลักอ่ะ เออเนี่ยอาจารย์คนนั้นเป็นเช่นนั้นเลยลองลักเช่นนี้ก็ พริเยนกันเลย ปานาทินากาเมกาเมสุข้อที่สามเนี่ย กาเมสุมันว่าอย่างไรล่ะ อย่าไป กะหากดโผกดเม สองเมียนะกาเมสุมิจฉาจารา อันนี้ก็เป็นรอนเยี่ยนหยาบลงอ่ะ อ่ำกดก็เยาอ่ะ หันมีเหมือนขาขาวขาว เฮาด้วย เฮาช่อง ก็มันหลีด้วยน่ะ เออ ใครหนึ่งใครสองมันเป็นสภาวะมือของกลางเป็นกูก็กุยกะพอได้ห้ามซีใจไรห้ามห้ามอะไรกันนะกุย ปีนอกนั่นแหละ เอออันนี้ มี คนข้างเฮือนเนี่ยเล่าไว้ขาก็ขาวหน้าเนี่ยสมันด้วยอ่ะ เอยอมหับห้ามยอมหับกันนะแต่ลองเต้มันเนี่ยใครด้วยกูก็เออใครเฮ็ดผิดอยู่เนี่ยไปกับพอดีจ้างกำไรพระห้ามชี้จะได้ในข้อที่สามปานาทินนากาเมมุสาพูดเท็จไทยเขาลาดเหรียญเปียเราเหรียญนะเหรียญขุนข้ามขาเหรียญสลาตุงอะไรจ้ากวนอะไรมันเบอะไรรู้เบอะไรคอน้ำน้ำกี่กี่ได้มีเหรอของมันนะจ้ะเนี่ยปอกว่าจำตาจำตังอ่ะพอเจ้าหน้าที่บ้านเมืองเขากวดทัดปุ่งเดียงเยมันก็เยไทยก็ดีขอแสดงบัตรครับเขาว่าหรืออ๋อลืมครับลืมจ้าเออมันจะว่าเขาได้เลี้ยงกันนั่นกุยมันเลี้ยงในมีนำหนาเลี้ยงตาให้ข้ามแขกเลี้ยงเจ้าอาณาว่านเมืองเลี้ยงขุนข้ามแขกเลี้ยงสละตกอะไรงาลายเนี่ยมันอยู่ดีใจไว้ลองตีมันปีนออะไรก็ไม่ข้อที่ห้าว่าเวลาสุราเมรยะสุราเมรัยดื่มแล้วสุขใจในลองเต้เนี่ยหมูถูหมูทาก้าหน่อยสักตั้งก็มีกินเอามีดังซื้อก็มีเปิ้นกินเตาหนึ่งมันกินก๊อกกันไงเนี่ยไอ้หมอกินนั่นเป็นอียาไอ้อันหมอกินนั่นสี่ขาปองเมาการสี่ขาเมื่อหาลูกหาล่างหาลูกหาเมียเมื่อตีขึ้นตายยี่อะไรออกกันมันเออมาก็ทำมีมหาสีเฮตาติกตาเตียนนะบางก็การหมูถูหมูถาเมืองใต้เนี่ยก็ได้เห็นนี่เมื่อเห็นไหนก็มีว่าเมามามันต้องหยับสังอ่ะนี่ก็เปลี่ยนอ่ะปีหน้าทางไหนป้อหมอกินเป็นหังเป็นน้ำอียาป้อหมอกินก็เป็นหังเป็นหังเรื่องพวกก็อาการสี่ขาเอ่อปานาทินากามีมุสาสุลาเนี่ยอันนี้ก็อยู่ที่เสียนป้ายเลยจ้างมือใหญ่ก็ใครมาสลาเลยสับเรียงนี่พี่น้องเขาปันแห้งว่าเงาลายมันเปลี่ยนที่ไหนที่เฮาขาหันสอนในพุทธคำพระเป็นเจ้าเตเตหามนั้นเอาตั้งหันถึงส่วนตัวสิได้สอนห้าเนี่ยอันนี้ก็ใครสิบใครในพี่น้องเฮาขา